ก็สวัสดีนะผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์แทรกเตอร์นะครับ คำลาฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ <coughs> คลิปนี้ก็ จะมา รีวิวนะครับผมเครื่อง ใส่ปุ๋ย <coughs> แล้วก็ทำรุ่นข้าวโพดนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใส่รถ 20 แรงขึ้นไป นะครับผม4ขานะครับ ก็สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเหมือนเดิมนะครับเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมทั่วๆไปนะครับ เดิมๆนะครับผม ก็เพิ่งเอาลง จากรถมานะครับ โซ่ตึงให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน นะครับผม สีเดิมๆจากโรงงาน นะครับผมก็ พี่ๆท่านใด ที่กำลังจะมองหาเครื่อง ทำรุ่นข้าวโพดหรือเครื่องใส่ปุ๋ยนะครับก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับราคาอยู่ที่ 10,000 ต้นๆนะครับผมสนใจก็ ติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook นะครับร้านโกมินแทรกเตอร์นะครับหรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผม นะครับเดี๋ยว เปิดข้างใน ตัวถังหว่านปุ๋ยให้ดูนะครับสี สดๆนะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับไม่มีผุนะครับผม ฝาปิดสนิทนะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับสีเดิมๆนะครับ ก็ของดีๆราคาถูกๆนะครับตามสโลแกนร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ ครับโดยรวมสวยนะครับ ก็ ถ้าจะให้ทำสีให้ก็รับทำ นะครับผมราคาก็อยู่ที่ การตกลงกัน นะครับ ตัวนี้สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก็เช็คโซ่นะครับเช็ค โซ่เช็คเกียร์เช็คถอดเช็ค เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับสวยๆนะครับ โซ่ตึงนะครับ เช็คหยอดน้ำมันเรียบร้อยนะครับพร้อม ลุยงานนะครับ ก็ถ้า มี ลูกค้ามาจ้างไปหยอดข้าวโพดหรือทำรุ่นเดี๋ยวก็จะ รีวิวให้ดูอีกทีนะครับว่าของทางร้านเราใช้งานได้ปกตินะครับ เดิมๆนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเลย สวยๆนะครับไม่มีผุนะครับผม ก็สีร่อนเป็นธรรมดานะครับเครื่อง จอดตากฝนนะครับ ก็ถือว่าใช้งานน้อยพอสมควรนะครับ เจ้าของเดิม ก็มีปีกให้นะครับถอดปีกได้นะครับน็อต4ตัวนะครับ ข้างละ2ตัว ก็วันนี้ก็ที่ทำใหม่ก็ ที่เช็คก็เปลี่ยนน็อตนะครับ เปลี่ยนน็อตตัวนี้2ตัวนะครับเพื่อที่จะ ขยับ ตึงโซ่ได้นะครับแล้วก็ตึงโซ่ให้ใหม่เช็คอัจจรวีลูกปืนเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งาน นะครับ ถังข้างในสวยๆนะครับไม่มีผุนะครับผม รีวิวให้ดูกันเห็นแบบจะๆกันไปเลยนะครับ หมุนได้ปกตินะครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็ราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะครับของดีๆถูกๆนะครับ ก็ต้องทางร้านเราเท่านั้นนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆนะครับผม ไม่มีผุนะครับคอ สวมท่อนะครับไม่มีผุนะครับสวมท่อใส่ปุ๋ยนะครับ ให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก็จะมีสีแตกนิดหน่อยนะครับก็จะมีสีแตกแหละ ก็เพราะว่าเครื่องไม่ได้อยู่ในร่มนะครับตาก แดดตากฝนทางงานเราก็มาเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าไปก็ใช้งานได้เลยนะครับก็ ไปหาสายยาง สูบใส่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า มี คนมาจ้างประหยัดปุ๋ยหรือทำรุ่นเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ ก็วันนี้ก็เพิ่ง เอาลงจากรถนะครับวันนี้ก็ เลยมารีวิวให้ดูนะครับ สวยๆนะครับผม ไม่มีผุ <coughs> ไม่มีผุเลยนะครับ รอยผุไม่มีนะครับ มีแต่รอยสนิมนะครับ นี่ครับปืนแน่นนะครับ โซ่ตึงเรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยงานหยอดน้ำมันเรียบร้อย แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับ